งานในวันนี้ค่ะ ค่ะเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่จังหวัดสระบุรีได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะและในฐานะเจ้าบ้านสระบุรี
นะครับ เนื่องจากว่าเป็นความต้องการของตลาดในส่วนของ แพะนะครับ แล้วก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ในการสร้างสังคมแห่งความเป็นธรรม บนรากฐานของความเท่าเทียม โดยนำความ
สำคัญของการแก้หนี้ตามนโยบายดังกล่าว และมีความพร้อมในการดำเนินการ เนื่องจากมีหน่วยงานในกระทรวงยุติธรรมได้แก่ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ สถาบันการเงินต่างๆ และสำนักงานกลตเพื่อเปิดโอกาสให้เกิดการเจรจาชำระหนี้ระหว่างเจ้าหนี้
กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับท่านอัยการประจำสำนักอัยการสูงสุดผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสระบุรี แขกผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานเกลี่ยหนี้สินครัวเรือนจังหวัดสระบุรีและยุติธรรมพบประชาชนในวันนี้ รัฐบาลได้ตั้งเป้าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นปีแห่งการแก้หนี้ สินภาคครัวเรือนต่างๆจนเกือบจะแทบฆ่าตัวตายแล้ว แสนสองหมื่นบาทก็มันจะมีได้ยังไงมันไม่มีตัวกลางทีเนี่ยเขาออกมาช่วยเคลื่อนไหวเรื่องนี้ให้
ทีนะคะแต่รวมกลับมาดังๆเลยนะคะปรบมือดังๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตเก็บภาพนะคะ ลำดับที่สองค่ะ ลำดับที่สามนะคะศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชา พิธีจะให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเพื่อเป็นการประชา
เนื่องจากวันนี้ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน มีภารกิจที่เป็นคณะรัฐมนตรีมอบ